นี่ครับแต่งเสร็จแล้วพอถามว่าผมแต่งอะไร นี่ครับ แต่งเบรกกับแต่งไฟนะครับ นี่ครับไฟ ต่อไปเดี๋ยวผมจะ ไปที่ สนามแข่งรถเลยนะครับ โอเค นี่ครับแต่งเสร็จแล้วพอถามว่าผมแต่งอะไร นี่ครับ แต่งเบรกกับแต่งไฟนะครับ นี่ครับไฟ ต่อไปเดี๋ยวผมจะ ไปที่ สนามแข่งรถเลยนะครับ โอเคสนามแข่งรถนะครับ เปิดไฟด้วยครับนี่ ค่ำแล้วนะครับ มันต้องเปิดไฟครับ รอ8 วินะครับ <laughs> รถผมสวยไหมครับ แต่งเองนะครับ แล้วไอ้นี่อะไรเนี่ยแดงๆนะครับ ตรงนี้ ผมไม่แน่ใจนะครับ อ๋อ ผมรู้แล้วครับ มันเอาไว้เกี่ยวรถครับ ปิดไฟเลี้ยวดีกว่าครับถ้าทำหน้ามืด ครับ ถนนมัน ลื่นนะครับ ผมไปแต่งเบรกมานะครับถนนนี้แบบ อย่างดริฟอย่างลื่นนะครับเอ้ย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  map นี้เป็น map ดีนะครับ ชอบชอบเฮ้ย เวลาจะเลี้ยวทีนะครับ ต้องกดถอยหลังด้วยนะครับ แล้วก็เวลาจะกดในตัดพุ่งบวดก็ต้องระวังแล้วก็นี่กดถอยหลัง กดถอยหลัง เมื่อกี้นะครับ ตรงนั้นนะครับผม เสียวมากครับ เสียวไปชนเสาไฟอะครับ กลัวชนจัง จะกลัวอะไรครับ เพราะว่าผมเป็นนักขับรถมือหนึ่งของประเทศไทยนะครับ นี่ไงครับ เส้นชัยโดยที่ไม่ชนอะไรเลยหรือเปล่า ห้ามชนนะครับ ไม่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  ไปแต่งเบรกมานะครับ ก็ดีอยู่นะครับ ดีมากครับเบรก ถ้าวิธีเบรกอีกทีนึงก็กดตรงนี้นะครับ กดตรงที่ใกล้ๆกับ กดที่ใกล้ๆกับไฟหน้าครับ ถ้าเบรกอย่างนี้มันค่อนข้างจะอันตรายนะครับ เพราะมัน drift ครับ อย่าง drift นะครับ นี่ ถ้าเบรกอย่างนี้เดี๋ยวผมเบรกให้ดูนะครับ ถ้าเบรกอย่างนี้กดครั้งเดียวพอเขาไม่ต้องกดค้าง ทำไมเพลงเหมือนเพลงพี่บอยเลยแบบตืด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 แบบมันมากครับเพลงนั้นนะครับ เย้ชนะ ได้เงินมา 19,692นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เงินเพิ่มมาเพราะว่าผมขับรถนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ